สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้เรามาอยู่ในโหมดของภริตานะครับซึ่งน่าจะเป็นโหมดใหม่แน่นอนเราได้พูดคุยไปแล้วล่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอนี่คือศิลปินคนต่อไปที่จะเดบิวต์ใน วาย จี Entertainment นะฮะซึ่งเป็นคนไทยก็จะเดบิวต์ในนามของกลุ่ม Baby Monster พร้อมกับอีกหนึ่งคนนะฮะก็คือชิกิต้าเป็นคนไทยเช่นเดียวกันแต่รายนั้นเขายังไม่ได้แนะนำตัวนะมีแต่มาร้องเพลงให้ฟังแต่รายนี้แนะนำตัวเป็นคนแรกภายใต้สัญชาติไทยนะซึ่งเขาก็ได้เปิดเผยนะฮะในตั้งแต่การมาฝึกซ้อมนะออดิชั่นต่างๆเรื่องราวของเธอซึ่งไม่ง่ายฮะกว่าที่จะขึ้นมายืนตรงจุดที่จะได้รับการเดบิวต์เป็นเบอร์ถัดไประหว่างการมา dance perform ให้ทาง วาย จี ได้ดูนะก็โดนการตักเตือนเหมือนกันซึ่งตอนนั้นทำเอาเธอแบบหน้าเสียไปเหมือนกันเพราะว่าเธอเองเธอก็อยากพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าภริตานี่เป็นคนที่โดดเด่นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วประกวดในเวทีต่างๆผ่านมาหมดได้แชมป์มาหมดนะก็ต้องคาดหวังสูงสุดก็คือการได้เดบิวต์ซึ่งยางเนี่ยนะครับยางฮยอนซอกเนี่ยซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายผลิตของ วาย จี เตือนเลยนะสิ่งที่ผมต้องการจากภริตาก็คือการใช้แขนแม้ว่าตอนขยับตัวข้อสองคุณมันล็อกอยู่แบบนั้นแล้วคุณใช้แขนแขนคุณนี่ยาวนะแต่คุณพับปีกของคุณไว้แบบมันไม่สยายนะฮะพยายามขยับตัวมันจะดูยิ่งใหญ่กว่านี้ภริตาก็รับทราบแล้วก็ไปฝึกกางปีกแบบว่ากับผู้เชี่ยวชาญภริตาบอกการฝึกนั้นยากมากฉันต้องการมีเสน่ห์ทั้งตอนที่ฝึกและอยู่บนเวทีก็ได้โชว์นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีขึ้นยางก็พอใจแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นห่วงภริตามากนะเพราะอายุน้อยมากควรจะอยู่ภายใต้การปกครองของคุณพ่อคุณแม่แต่มาถึงที่นี่ตอนแรกไม่เข้าใจภาษาเกาหลีไม่สามารถพูดได้เลยสำหรับผมนะเขาเป็นนกตัวน้อยๆที่ตกลงมาจากรังแล้วเปียกปอนไปด้วยฝนผมเป็นห่วงเธอมากแต่ตอนนี้เริ่มฝึกอย่างมั่นใจและมีรอยยิ้มได้แล้วซึ่งภริตาก็บอกเออเธอเศร้าจริงนะในตอนที่ต้องจากแม่มาจากไทยเนี่ยนะครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันก็คือสนามบินตอนนั้นก็ร้องไห้ออกมาเลยเธอบอกว่าฉันมาที่เกาหลีเพื่อตามหาความฝันค่ะแล้วก็สิ่งที่เธออยากจะทำมันออกมาก็คือทำให้ได้เหมือนลิซ่ารุ่นพี่ของเธอซึ่งลิซ่าก็ประคบประหงมเธอเหมือนกันนะเออก็ตามดูแลนะครับตามพาไปกินข้าวอย่างเงี้ยซึ่งยางฮยอนซอกก็บอกว่าพยายามหาวิธีเพิ่มพลังให้กับเธอในการเต้นแล้วก็ลองให้เต้นเหมือนลิซ่าดูซึ่งภริตาก็ไม่พลาดที่จะโชว์ครับ How you like that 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 นะฮะนี่ฮะเธอบอกว่าพี่ลิซ่าเนี่ยมีเสน่ห์มากบนเวทีแล้วก็การเต้นดูมีพลังมากเธอบอกสั้นๆคำเดียวฉันต้องการเป็นเหมือนกับพี่เขาให้ได้ค่ะนี่ฮะชาวต่างชาติที่เห็นถึงภริตาต่างออกมาชื่นชมครับว่าเธอมีความฝันที่สูงมากแล้วอยากให้เธอทำให้ได้โดยมีการพูดถึงอย่างมากนะในโซเชียลบอกว่าเสียงและภาพลักษณ์ของเธองดงามราวกับนางฟ้าบรรยากาศทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติเสียงไพเราะไม่พยายามร้องเสียงสูงเธอดูผ่อนคลายและอ่อนโยนอยากเห็นเธอไม่อยากให้เธอต้องกังวลเกินไป อย่าโยนความหวาดกลัวและความกดดันให้กับเธอเธอยังเด็กมาก ไม่ต้องการเห็นความคิดเห็นแย่ๆนะแต่หลายคนก็ชอบว่าเธอไม่กลัวคำวิจารณ์ เธอใช้เวลาการฝึกฝนและต้องการการปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะได้เห็นการเดบิวต์นะครับซึ่งสื่อเกาหลีก็บอกว่าเธอมาจากประเทศไทยไกลถึง สามพันหกร้อย กิโลเมตร เพื่อทำตามความฝันนี้ให้ได้ เธอจะต้องเป็นเหมือนลิซ่าให้ได้นี่สื่อเกาหลีก็จับตามองครับเป็นภริตาเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความหลากหลาย และมีความสามารถด้านเสียง ฉะนั้นเกาหลีก็จะดูว่าสาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปี จะสามารถทำสิ่งนั้นได้หรือเปล่านะเป็นกำลังใจให้เธอกันในการเดบิวต์กับ Baby Monster เชื่อว่าเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะท่านคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องราวที่เราพูดคุยกันไป ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ